ย้อนกลับมาดูกับอยู่กับตัวเอง เบื้องต้นให้มันเกิดความสงบสุข อยู่กับจิตใจ อยู่กับร่างกาย หายใจเข้าหายใจออกร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็รู้ อยู่กับตัวเองก็เริ่มมีความสงบ ถ้าวุ่นวายแต่ข้างนอกมันก็ไม่ใช่ความสงบ มันก็เป็นความฟุ้งซ่าน จิตใจเราก็เสียพลังงานมาก เหมือนแบตเตอรี่ เหมือนโทรศัพท์มือถือ เราใช้งานมาก ไม่ชาร์จพลัง ไม่ชาร์จแบต มันก็เสีย power ได้ เสียกำลังได้ ก็ต้องอาศัยการชาร์จ การพักบ้าง เปรียบเสมือนกับเราวิ่งวุ่นอยู่กับการงานข้างนอกมาก แต่ไม่เคยกลับมาอยู่กับตัวเองเลย นี่ก็เราก็ไม่ได้พัก มันจึงเหน็ดเหนื่อยมาก ทุกข์มาก ไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง เราจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวหรอ เกิดมาทำการทำงานแก่เจ็บตายไป แต่ลืมจิตลืมใจลืมคุณงามความดี เราจะเอาแบบนั้น นี่แหละ เวลามีชีวิตอยู่นี่แหละ พยายามสร้างคุณงามความดีให้มากๆ ทำหน้าที่การงานเราก็ทำไป ก็ไม่ได้ให้ทิ้ง เพราะเราต้องมีภาระหน้าที่ แต่ไม่ให้ติดในหน้าที่ แต่เพียงว่าทำเพื่อจะประกอบอาชีพเป็นสัมมาอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเอง ในอัตภาพนี้เท่านั้น แต่จิตใจนี่ทิ้งไม่ได้ ให้กลับมาเรียนรู้กลับมาอยู่ให้ได้ มาสร้างคุณงามความดีเข้าในจิตใจให้ได้